ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พิธาพร้อมลงชิงตำแหน่งนายกหากเศรษฐาหลุดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องของนะครับที่ 40 สวนะครับไปร้องนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเรื่องของคุณสมบัติในการที่นะครับคุณเศรษฐาไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานที่ขาดคุณสมบัติหรือเปล่าอันเนี้ยนะครับก็เป็นอยู่ในชั้นศาลซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็มีการวิเคราะห์ว่าคุณเศรษฐาอาจจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ต้องมีคนไปถามคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะคุณพิธาเองเวลาที่ปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยก็ต้องมีคนให้ความสนใจนักข่าวให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับซึ่งคุณพิธาเองก็บอกว่าตัวเองนะครับพร้อมนะครับที่จะลงชิงตำแหน่งนายกแน่นอนถ้าเกิดคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับหลุดจากตำแหน่งนายกซึ่งแน่นอนครับก็เป็นการประกาศที่ชัดเจนและที่สำคัญคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยก็ได้ประกาศแล้วไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยด้วยแสดงว่าแน่นอนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าก็ต้องมีการเขาเรียกว่ามีการต่อรองและมีการเจรจาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้นะครับพิธาเนี่ยขอบคุณประชาชนหนุนขึ้นอันดับหนึ่งในโพลพระปกเกล้า บอกไม่เข้าข้างตัวเองขอทำงานต่อรั่นนะครับพร้อมชิงนายกหากเศรษฐาเจออุบัติเหตุทางการเมือง1 มิถุนายน 2567 ที่ สนามกีฬาแห่งชาตินายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลโพลสถาบันพระปกเกล้าสำรวจความคิดเห็นความนิยมของพรรคการเมือง ซึ่งพรรคก้าวไกลและนายพิธามีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งว่าขอบคุณประชาชนที่ยังให้การสนับสนุนตนจะเอามาใช้เป็นพลังในการทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนว่าผลโพลมีข้อจำกัดของแต่ละโพลอย่างโพลนี้มีเพียงแค่ 1,600 ตัวอย่างเท่านั้นเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันในการทำงานผมไม่ได้มองว่าเป็นการหลงตัวเองหรือว่าไม่ได้ประมาทไม่ได้รู้สึกว่าเรานำเกือบ 50% แล้วเราสบายๆได้นะครับเราต้องทำงานให้หนักขึ้นในทุกๆวันเป็นกำลังใจจากพี่น้องประชาชนในการทำงานต่อไปของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายพิธากล่าวเมื่อถามว่านะครับมองว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งหรือไม่ที่รัฐบาลทำงานมาเกือบครบ1ปีแต่คะแนนนิยมยังอยู่ที่นายพิธานายพิธาได้กล่าวว่าเป็นสัญญาณในหลายๆสัญญาณโพลแต่ละโพลก็มีข้อจำกัดตนจึงไม่เคยคิดว่าจะเอามาเข้าข้างของตัวเองนะว่าทำงานได้ดีแล้วแต่จะเอามาเป็นแรงผลักดันในการทำงานและยังมีอีกหลายๆสัญญาณที่ต้องจับตามองเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องของการเมืองไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนักต้องเอาหลายๆสัญญาณมาประกอบกัน เมื่อถามว่าหากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งนายพิธาจะมีแผนอย่างไร เนื่องจากนายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกนะครับนายพิธากล่าวว่าแผนของเราก็ทำงานอย่างเต็มที่ถ้าหากมีอุบัติเหตุทางการเมืองเราก็จะมีหลักการในความคิดของเราถ้าหากมีการยุบสภาเราก็พร้อมที่จะเลือกตั้งในทุกๆเมื่อก็คงเป็นไปตามครรลองคองธรรมไม่ได้ต้องการที่จะแข่งแย่งชิงดีหรือเอาอำนาจอะไรไปนะครับเมื่อถามย้ำว่าหากนายเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งจริงๆพร้อมจะลงแข่งในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีรอบหน้าหรือไม่นายพิธากล่าวว่าถ้ากฎหมายอนุญาตผมก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกตามที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แต่งตั้งตนนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับซึ่งประกาศอยู่อย่างชัดเจนว่าวันนี้ถ้าต้องการเลือกตั้งใหม่นะครับพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งหรือถ้านะครับมีการเลือกนายกคนใหม่นะครับคุณพิธาเองก็พร้อมที่จะลงชิงตำแหน่งนายกเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลสิ่งที่ทำให้เห็นและอย่างชัดเจนไม่มีนะครับไม่มีใครปฏิเสธได้เลยนั่นก็คือว่าพรรคก้าวไกลเวลาที่ลงสนามเลือกตั้งไม่ได้ใช้เงินในการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการที่ไม่ใช้เงินในต่อสู้ในสนามเลือกตั้ง เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็พร้อมอยู่เสมอแต่คนที่ต้องใช้เงินลงในสนามเลือกตั้งแน่นอนครับว่าเมื่อจะเลือกตั้งแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงินใช้ทุนมหาศาลเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เลือกตั้งบ่อยๆและยิ่งถ้าถึงตอนนี้บอกได้เลยครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมแต่พรรคอื่นๆผมเชื่อและกล้าพูดว่าฟันธงไม่กล้ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาจะไม่มีทางกลับเข้ามาเป็นนักรัฐบาลได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้ยุบสภาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ของพวกเขาเขาไม่ได้คิดถึงประเทศชาติเขาไม่ได้คิดถึงประชาชนแต่เขาคิดถึงผลประโยชน์ของพวกเขาสมบัติผัดกันชนเก้าอี้รัฐมนตรีผัดกันเป็นเก้าอี้รัฐมนตรีนั่งเพื่อกอบโกยผลประโยชน์หรือเปล่านะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ